คือเรามาด้วยอาการปวดท้องอะค่ะ เราไม่ได้แบบ เราไม่ได้มาด้วยการปวดหน้าอกหรืออะไรเลยอะแต่คือเขาสามารถที่จะเช็ครายละเอียดทั้งหมดอะแล้วไปเจอว่าสามีไผ่เนี่ยเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบ สวัสดีค่ะ ชื่อไผ่นะคะ พอดีว่าสามีค่ะเกิดปวดท้องกระทันหันเฉียบพลันเลยค่ะ ที่ประเทศญี่ปุ่นค่ะ คือตอนแรกเลยนะคะ ก็คือทานอะไรเข้าไปเนี่ยก็คือปวดท้องแล้วก็อาเจียน ทานอีกปวดท้องอาเจียน ก็คือวนแบบนี้ค่ะ ตลอดเวลาเลย จนเราก็ไม่รู้ว่าเอ๊ะมันคืออะไร ตอนแรกเราก็เข้าใจว่าอาหารเป็นพิษ คือเราก็เดาเอาอะค่ะ อาหารเป็นพิษหรือเปล่า ท้องเสียหรือเปล่า อะไรหรือเปล่า แต่เราก็ไม่รู้เลยค่ะว่าจริงๆมันคืออะไร เราก็เลยว่าเฮ้ยอย่างนั้นเราก็ต้องไปหาหมอต้องไปปรึกษาหมอค่ะ คือตอนแรกเลยเรายังไม่ได้มาเมืองไทยนะคะ เรายังอยู่ที่ญี่ปุ่น พอเราไปที่โรงพยาบาลที่ญี่ปุ่นนะคะ ต้องบอกกันเลยว่าการเข้าถึงแพทย์เนี่ยค่อนข้างที่จะยาก คุยก็คือแทบจะไม่รู้เรื่อง แล้วเมืองที่พายอยู่ตอนนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เป็นโตเกียวอะค่ะ มันเป็นอีกเมืองหนึ่งทางเหนือของญี่ปุ่น เเวลาคุยเราใช้ translate ก็คือแบบแทบจะคุยกันไม่รู้เรื่องเลย เพราะว่าบางทีมันก็แปลถูกบ้างไม่ถูกบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ค่อนข้างยาก คือหมอเขาก็วินิจฉัยตามอาการไป เขาก็คิดว่าเออมันน่าจะอะไรสักอย่างอักเสบ ซึ่งเขามีการสแกนแล้วนะคะ แต่คือมันอาจจะแบบยังไม่ได้ละเอียดมากหรืออะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ทราบแน่นอน เขาก็แค่บอกว่าอาจจะมีอะไรอักเสบในช่องท้องค่ะ คือพอเราเป็นที่นู่นเยอะมากนะคะ แล้วเราไม่มีโอกาสดูแล้วลิบหลี่มากในการที่เราจะหายจากทางนั้น เราก็เลยเหมือนโทรกลับมาเมืองไทยประสานงานกับทางนี้ค่ะ แล้วก็พยายามปรึกษาแพทย์ที่นี่ ว่าเฮ้ยเอ่ออาการเนี้ยที่เราเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยจะทำยังไงดี กินอันนี้แล้วก็ไม่หาย กินอันนี้ก็ไม่หาย อันนี้ก็ไม่หาย อันนี้ก็ไม่ดีขึ้น ยังอ้วกยังอ้วก คือตลอดเวลา ห้าถึงหก วันที่อยู่ที่นู่นเนี่ยค่ะ เราแบบแทบไม่ได้ทานอาหารอะไรเลย พอทานปุ๊บอ้วก ทานปุ๊บอ้วก เราก็เลยแบบปรึกษาทางนี้ เขาก็เหมือนแบบว่าให้เราประคองอาการ ว่าเฮ้ยหนึ่งแบบอย่าเพิ่งกินอะไรเยอะ เราควรที่จะแบบจิบน้ำแบบพวกน้ำเกลือแร่ หรือถ้าเรามีแบบพวกหาอะไรที่มันเป็นเหลวๆ แล้วแบบให้พลังงานได้ ก็เลยไปหาตามซูเปอร์มาร์เก็ตค่ะ เราก็เจอ Energy Drink ค่ะ ก็ก็เลยทานตามที่เขาบอก เพราะว่าเรากลัวถ้าเราทานหรือเคี้ยวอะไรเป็นชิ้นๆอ่ะ เราก็จะมีอาการอีกค่ะ คือต้องบอกก่อนเลยว่าตั้งแต่ที่เท้าเนี่ยแตะประเทศไทยนะคะ คือประสบการณ์กับโรงพยาบาลพริ้นซ์สุวรรณภูมินี่คือแบบดีมาก พอมาถึงปุ๊บเขาก็พาเรามาถึงที่นี่ แล้วก็เข็นทั้งสามีมา แล้วก็ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหมอพยาบาลอะไรแบบลุมอะค่ะ คือลุมเลยอะแล้วก็คือแบบเช็คตรวจนั่นอะไรอะไรไม่รู้ค่ะเยอะมาก คือเราก็งงว่าเฮ้ยนี่คืออะไร แล้วแบบทุกอย่างคือเร็วมาก เพราะเขารู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับเราอะคืออะไร เขาก็เลยแบบเร็วทุกอย่างเร็วหมอช่องท้องมาหมอนี่มาหมอนั่นมา คือก็งงแต่คือทุกอย่างคือแบบรวดเร็วมาก คือทันใจสุดๆเลยค่ะ คือจะบอกว่าตั้งแต่ที่หาหมอมาตลอดชีวิตนะคะ คือที่เนี่ยรักษาได้แบบดีมากและเป็นกันเองมาก คุณหมออธิบายได้แบบละเอียดและแบบเหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันเลยอะค่ะ และที่สำคัญนะคะ คือเขาวินิจฉัยอะไรได้ตรงจุดมาก คือเรามาด้วยอาการปวดท้องอะค่ะ เราไม่ได้แบบ เราไม่ได้มาด้วยการปวดหน้าอกหรืออะไรเลยอะแต่คือเขาสามารถที่จะเช็ครายละเอียดทั้งหมดอะแล้วไปเจอว่าสามีไผ่เนี่ยเป็นหลอดเลือดหัวใจตีบ ซึ่งแบบตีบเยอะมากค่ะ คือเบ็ดเสร็จแล้วคือแบบประมาณ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหมายความว่าเขามีเลือดอะที่จะไปหล่อเลี้ยงหัวใจแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ทีมแพทย์ทั้งหมดอะก็คือเหมือนแบบรีบติดต่อรีบประสานงานหาคนที่จะมาทำบอลลูนหัวใจให้ และเร็วมากภายใน หนึ่งถึงสอง วันได้รับการรักษาแล้วก็คือเรียบร้อยหมดแล้ว คือตอนนี้คือแข็งแรงแล้วค่ะ ลุกขึ้นมาเดินได้แบบ คือประทับใจมากจริงๆค่ะ ค่ะ แล้วโรงพยาบาลนี้นะคะ ก็คือใหญ่มาก กว้างขวางมาก สะดวกสบาย ห้องพักคือแบบใหญ่สุดๆเลยค่ะ ที่สำคัญใกล้สนามบินสุวรรณภูมินะคะ ถ้าเราแบบเป็นอะไรเนี่ยก็คือแบบสามารถลงจากเครื่องบินแล้วก็มาได้เลย หรือว่าถ้าเราเนี่ยอยู่ในเมืองนะคะ แล้วก็แบบจะมาตรงนี้ก็คือขึ้นทางด่วนนิดเดียวก็ถึงแล้วค่ะ ลองมาใช้บริการดูนะคะ แล้วจะประทับใจเหมือนไผ่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ